สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม แนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ ผมมองไปที่ 3315 ครับ ถึง 3310 นะครับ อันนี้เป็นโซนซิ่งนะครับ แต่ไม่ใช่แก่นสำคัญนะครับ แก่นสำคัญอยู่ที่ Master Bar ครับ 3294 ถึง 3289 ครับ แนวรับสำคัญนะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ลึกลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแนวรับนี้นะครับ 3275 ครับ ถึง 3271 นะครับ มาดูแนวรับแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวต้านกันหน่อยนะครับ แนวต้านสำคัญนะครับ โซนเป็นผมมองไว้ที่โซน Master Bar เลยนะครับ ที่ 3356 นะครับ ถึง 3359 หลังจากนั้นนะครับ ก็จะไปเจอโซนซิ่งเรานะครับ ก็สำคัญอีกเช่นเดิมนะครับ ก็ 3376 ครับ ถึง 3378 79 นะครับ มาครับสายซิ่งกันครับ มาดูสายซิ่งครับ time frame ย่อยลงมานะฮะ time frame ย่อยลงมานะครับ ก็จะเป็นโซนนี้เลยครับ ปัจจุบันครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3336 นะฮะ วันนี้มาสายนิดนึงนะฮะ 3336 นะครับตอนเป็นราคาปัจจุบันนะครับ ถ้าลงมาในโซน 3335 นะครับ เราจะ buy ขึ้นไปเลยนะครับ buy ขึ้นไปหาโซน นี้นะฮะ หาโซน Master Bar เลยนะครับ 3335 นะครับ เพราะนั้นครับสายซิ่งครับ สายซิ่งก็ MM กันด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้กราฟก็ไม่ค่อยตรงสเปค หรือไม่ค่อยตรงตามแผนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นตามโซนนะครับ รอให้เป็นเย็นให้พอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ MM ด้วยนะครับผม มาครับ ใครสนใจนะครับ อยากมาเรียนศูนย์สู่เซียนนะครับ Academy เรานะครับ Smart Profit Academy เราครับ ยินดีและเปิดสอนนะครับ ใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือใครที่ไม่รู้จะตีโซนตรงไหนนะครับ ทางเราก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ หรือใครที่อยากจะหาเทคนิคเพิ่มเติม ก็ทักลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้นะครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S.P.A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง DC ทุกวัน เราจะไปสอนการ MM พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ @xauspa เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy